สวัสดีค่ะชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อ ชาว เฟซบุ๊ก ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ มื้อนี้วันนี้นะคะเนาะสิมาลงเลข กำลังวันให้เบิ่งเด้อ อ่าเพราะว่างวดวันที่สิบหก มีนา หกสามนี่เฮาสิเป็น วันจันทร์เนาะค่ะเนาะเป็นวันพระ เป็นวันพระเลขกำลังวัน สิเป็นจั่งใดนะคะ มามาเบิ่งกันนะคะ ก่อนอื่นก็สิบอกว่าหนูบ่แม่นคนพิเศษเด้อค่ะ ไม่ใช่ผู้วิเศษเด้อค่ะ เป็นผู้ที่ให้แนวทางนะคะ แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเลข กำลัง วัน อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อ กด ซับสไครบ์ เด้อค่ะเด้อ สิบ หก มีนาคมหกสามเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นตอนนี้นะคะเลขเด่นเลขกำลังวันเลขเด่นนะคะ มันสิมาตัวนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อ่า มันสิมาตัวนี้อ่ะสิค่ะ สิซูมให้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นเด้อค่ะ เลขเด่นมันสิมาตัวนี้เด้อพี่น้อง
มันเป็นผ้านอนแล่นมา ตอนที่ตอนที่ อั่น แม่เข้าไปแม่นบ่ ติ๊กว่า อั่น พ่อเว้ากับไผ ติ๊กก็เห็นแม่ปิดแล้วไป
อ่าเลขเด่นของอันนั้นคือ
เข้าไปคราวเดียว
สามเก้าเด้อค่ะเด้อ
บ่รู้หยัง
แปดแปด สามสี่ แปดเก้า เก้า สี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ สี่เก้า แปดหกอ่า อ่าเลขรองลงมาเด้อพี่น้องเด้ออ่าเลขกำลังลังวัน รองลงมาเด้อค่ะ อ่า เลขรอง เลขรองเด้อค่ะเด้อ มันก็สิมี สี่ห้าเด้อพี่น้องสี่ห้า แปดห้า สอง ห้า แปดสี่อ่าแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแน่เด้อ อ่า มาเรียงมาเบิ่งเลขสามตัวเด้อค่ะบัดนี้เลขสามตัว เลขสามตัว อันนี้มันเป็นเลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเลขรอง
ว่าอย่าง
อืม อ่า เลขสามตัว หนูก็สิขยับให้มันได้เห็นชัดๆใกล้ๆเนาะ อ่าเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเป็น อ่า สี่แปด สอง ห้า แปดสอง อืม สอง สี่เจ็ด อืม เอาขออภัยเด้อค่ะค่ะเขียนผิดเขียนถูกก็ขออภัยถ้าติชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ สาม หนึ่งสี่อ่า อืม ก็ให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใดไปจั่งใดนะคะ อันนี้คือเลขกำลังวัน คัน เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งอีกนะคะเพิ่มเติมเด้อบัดนี้เด้อเพิ่มเติมเด้อ เลขกำลังวัน ที่เป็นเลขรองเด้อพี่น้องเด้อ อืม สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มเติมเด้อ สาม สามอ่า หนูสิเพิ่มให้สามไอ้สะ สองเก้ากับสามสามเด้อพี่น้องเด้ออืม อันนี้มันเป็นเลขกำลังวันก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ว่า มันสิตรงกับเลขที่พี่น้อง อ่าตั้งใจซื้อบ่นะคะเลขที่พี่น้องอัน ซื้อไว้บ่นะคะเด้อ อ่า เพราะว่าเลขงวดนี้มันก็สิเป็นเลขสัญจรอีกเนาะค่ะอาจสิเป็นตองก็ได้เนาะค่ะเนาะ อาจจะเข้าตองอาจจะเป็นเลขหาบเนาะค่ะ อ่าอีก อืม อีกบ่เกิน อีกบ่เกินสองมื้อนะคะหนูก็สิลงสรุปให้เบิ่งนะคะเนาะ ลงสรุปให้ดู เพื่อเป็นแนวทางเด้อ แล้วบัดนี้เลขกำลังวันนะคะเนาะ เลขกำลังวัน มันจะตรงกันกับเลข เลขที่หนูอันนั้นบ่ เลขที่หนูเอา เออ เลขที่หนูคำนวณบ่เด้อพี่น้องเด้อ เลขที่คำนวณเด้อ มันก็สิมีเลขคำนวณนี่ มันก็จะตรงอยู่จัก มันก็สิตรงอยู่นะคะ ตรงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตรงก็ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งไล่ๆเบิ่งคลิปนะคะ ไล่ๆเข้าไปเบิ่งเอาว่า เออ มันตรงกันบ่เด้อ แต่ว่าหนูก็สิลงสรุปให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า อย่าเพิ่งว่า โอ้ มันคือหลายอันหลายโตแท้ แต่ว่าอันนี้ลงให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยเด้อ กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะ ก็คือสิมีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อ่า หนูก็สิให้เบิ่งชัดๆ อ่า ดูชัดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ดูชัดๆเลย อ่า เลขเด่นเลขรอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของหนูในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ